สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ คันนี้ขายเงินสดเบาๆ หนึ่งแสนเก้าพัน เท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน เท่านั้นนะครับ คันนี้รายละเอียดจะเป็น Mazda สาม เครื่อง สองจุดศูนย์ เลยนะครับ สองจุดศูนย์ ตัวท็อปนะ แต่ว่าจะเป็นปี ศูนย์ห้า นะ แต่คันนี้บอดี้สวยจัด น็อตไม่เคยขยับ สภาพนะครับ ดูสภาพสวยมากๆนะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าสภาพเหมือนไมล์แสนต้นนะ สภาพคันนี้ดีมากๆนะครับ ดูแลดีมากๆนะครับ เริ่มจากสีสันรอบคันก่อนนะ คันนี้จะเป็นสีบอล ออกบอลทองนะครับ แต่ดูแล้วก็ออกออกเงินนำนะ ออกทองนิดๆนะ จะไม่ได้ออกทองแบบ แบบทองจ๋า ลองดูสีรอบคันก่อน คันนี้สีเต็มสีสวยมากๆนะครับ เนียนๆเดิมๆนะ ไฟท้ายใสๆ ดูหลังคาก่อน หลังคาก็ไม่มีคราบขี้นกนะครับ คันนี้พร้อมใช้เลยนะ เนียนๆ ไฟหน้าก็ใสกิ๊กนะครับ คันนี้ได้แม็กสิบเจ็ดนะ ได้ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดเป็นตัวท็อปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ท แล้วก็ดูภายในหน่อย อ่ะ ดูเบาะ เบาะค่อนข้างเลี่ยมนะครับ ผ้าหลังคาใสๆนะครับ เบาะหลัง ดูเบาะหลังแผงประตูนะ ของคันนี้สวยจริง ดูแผงคนขับหน่อย เล่มพร้อมนะครับ รับประกันการโอนให้ด้วยนะครับ สตาร์ทก่อนนะ อ่า ไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับ มาดูสภาพโดยรวมก่อนนะ พวงมาลัยมัลตินะครับ พวงมาลัยยังสวยอยู่เลยนะ อ่ะ เกียร์โอเคอยู่นะครับ สภาพคอนโซลต่างๆนะครับ นี่ผ้าหลังคาสะอาดมากๆ กลิ่นคันนี้กลิ่นหอมมากๆนะครับ ดูแลความสะอาดเรียบร้อย เปลี่ยนล้างตู้แอร์กรองแอร์เรียบร้อยนะครับ ลองดูเครื่องยนต์หน่อยนะครับ งั้นดึงเบรกมือ เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะครับ โอเคไปดูรอบนอกหน่อย ประตูไม่เคยถอดนะครับ แก้มไม่เคยถอดนะครับ เรามาไล่ดูซอกประตูหน้าคนขับนะ เดิมๆนะ เดิมๆนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ประตูหลังเหมือนกันนะ ไม่เคยถอดนะครับ แผ่นลาเบลอยู่ครบนะครับ ไม่เคยซ่อมทำสีนะ ด้านในนะ ด้านนอกก็อาจจะมีการเก็บมาบ้างตามปีรถนะครับ อ่ะ ด้านในเหมือนกันนะครับ เนียนๆเดิมๆเลยนะ คันนี้บอดี้สวยจัดนะ อ่ะ พับเบาะแยกพับได้นะครับ สภาพพร้อมใช้จริงๆคันนี้ เหลี่ยมสันทรงรถนะครับ สวยเป๊ะนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ ความเนียนนะ ดูด้านท้ายหน่อยครับ ฝาท้ายนะครับ ทั้งสองฝั่งอ่ะน็อตไม่เคยถอดนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบซอกเดิมๆนะ เดิมๆหมดเลยนะด้านข้าง เดิมๆอุปกรณ์อยู่ครบนะครับ อุปกรณ์อยู่ครบนะ อ่ะดูหลุมยางอะไหล่หน่อยนะยาแนวเดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่เดิมๆเป็นอย่างนี้นะ แต่ไม่มียางอะไหล่เท่านั้นเองนะ เดิมๆไม่เคยทำสีเลยนะ คันนี้ช่วงล่างค่อนข้างเงียบนะอ่ะผมส่งให้ดู ลูกหมากกันโคลงลูกปืนลูกยางต่างๆนะ มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ คันนี้ช่วงล่างเงียบมากนะ เงียบเฟิร์มแน่นมากๆนะครับ เอาไปไม่ต้องไปเหนื่อยเก็บแน่นอนนะครับคันนี้นะ ดูด้านหลังหน่อย หลังซ้ายนะ เหมือนกันนะ ประตูไม่เคยถอดนะครับ ยังคงเป็นซอกเดิมๆนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ปิดประตู ฝั่งหน้าซ้ายเหมือนกันนะครับ นะครับบอดี้สวยๆนะประตูไม่เคยถอด สีเดิมๆของมันเลยนะ ด้านใน คอนโซลนะสวยมากนะคันนี้ ปีศูนย์ห้านะ แต่ว่าสภาพดีกว่าปีใหม่ๆบางคันอีกนะ คันนี้เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ ดูมุมนี้บ้าง เนี่ยครับ บอลทองนะ ไม่ได้ทองจ๋าแล้วคันนี้ได้สีสวยด้วยแหละ ผมว่าวัยรุ่นก็ใช้ได้ ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะ สีนี้เนี่ยสีสีจริงสวยมากอ่ะดูฝั่งนี้น็อตไม่เคยถอดนะตะเข็บเดิมนะ แก้มเดิมคานเดิมนะคานหน้าเดิมๆหมดนะครับคานฝั่งขวาเดิมๆอ่ะไล่ช้าๆดูอุปกรณ์ต่างๆเครื่องยนต์ก็สมบูรณ์เครื่องยนต์เดินเรียบนะ อุปกรณ์อยู่ครบหมดนะพลาสติกต่างๆท่อยางสมบูรณ์มากนะครับฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ แก้มเดิมๆไม่เคยถอดแล้วโช้คเดิมตะเข็บเดิมคานเดิมหมดนะอ่ะมาดูคานหน้าหน่อยคานหน้าเดิมๆนะดูจากร่องรอยนะ ไม่มีอุบัติเหตุยังไม่เคยซ่อมมันเลยนะนะครับคันนี้รถสวยกริบใช้ในเมืองนะนะฝากระโปรงหน้าเดิมบอดี้เดิมมัดเดิมหมดเลยครับโทษทีให้ทะเบียนโหมดเก่านะสอสารายอยักษ์หนึ่งหกห้าหกให้ไปเลยนะครับนะครับคันนี้หนึ่งแสนเก้าหมื่นไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นขายเงินสดหนึ่งแสนเก้าพันเท่านั้นเองนะได้เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับผมว่า สองจุดศูนย์ ก็น่าเล่นนะ มันไม่ค่อยอืดดีนะครับ อันนี้ได้ตัวท็อปแม็กสิบเจ็ดนะนะครับ ได้ความสวยงามด้วยนะ นะครับใครสนใจรีบทักมานะครับในช่องทาง YouTube หรือเพจ TikTok ชื่อเดียวกันเลยนะ Maxcar หกหก นะครับ หรือโทรหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แม๊กครับ รถอยู่กาญจนบุรีอำเภอท่ามะกานะครับ แต่ลูกค้าลองไปดูในเพจก็ได้ครับ มีบริการส่งให้ทุกจังหวัดนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ